One.
ขอเชิญทุกท่านพบกับมัจจุราชที่มีชื่อว่า Drone สังหาร Switchblade นั่นเองครับ Switchblade หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Drone สังหาร เป็นเทคโนโลยีสุดล้ำสัญชาติอเมริกา ที่มีความสามารถในการส่ง missile นำวิถี ที่สามารถทำลายเป้าหมายที่เป็นยานยนต์หุ้มเกราะและรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความแม่นยำ ซึ่งเป็นแพ็กเกจอาวุธส่วนหนึ่งที่กองทัพสหรัฐอเมริกาจัดส่งให้กับกองทัพ Ukraine เพื่อใช้ต่อสู้กับกองทัพรัสเซีย เพื่อทำลายเป้าหมายที่เป็นยานยนต์หุ้มเกราะและรถถังของกองทัพรัสเซียให้พินาศย่อยยับนั่นเอง ซึ่ง Drone สังหาร Switchblade จำนวนกว่า หนึ่งร้อย ตัว ที่กำลังจัดส่งให้กับกองทัพ Ukraine นั้น ถูกเรียกอย่างเป็นทางการว่า ระบบการบินไร้คนขับเชิงยุทธวิธี โดย Drone Switchblade ถูกพัฒนาโดยบริษัท AeroVironment สัญชาติสหรัฐอเมริกา ซึ่ง Drone Switchblade ถูกออกแบบมาทั้งหมด สอง รุ่น นั่นคือ Switchblade สามร้อย และ Switchblade หกร้อย สำหรับ Switchblade สามร้อย ถูกออกแบบมาให้มีความสามารถในการทำลายเป้าหมายที่เป็นบุคคลและกลุ่มคนนั่นเอง และ Switchblade หกร้อย ถูกออกแบบมาให้มีความสามารถในการทำลายเป้าหมายที่เป็นยานยนต์หุ้มเกราะและรถถังนั่นเอง ซึ่งตัว Switchblade นั้นเคยถูกขายให้กับกองทัพสหรัฐอเมริกา ให้กับกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐอเมริกา หรือ ยู เอส Special Operation Command เพื่อใช้ในปฏิบัติการในสงครามอัฟกานิสถาน ระหว่างปี สองพันหนึ่ง ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งสำหรับตัว Drone Switchblade หรือ Drone สังหารนั้น ถ้าเรียกให้เข้าใจง่ายๆ มันก็คือระเบิดหุ่นยนต์อัจฉริยะ ที่มีความสามารถในการติดตั้งกล้องสังเกตการณ์และระบบนำวิถีและระเบิดที่พร้อมในการพุ่งเข้าหาเป้าหมาย และทำลายเป้าหมายของมันอย่างไม่ลังเลนั่นเอง ซึ่งสำหรับการใช้งาน Drone สังหาร Switchblade จะเริ่มขึ้นเมื่อ Drone สังหาร Switchblade ที่ทำการบรรจุอยู่ในกระบอกการยิง ได้รับคำสั่งในการยิงออกมา Drone Switchblade ก็จะทำการบินออกไป และทำการกางปีกออก และติดเครื่องยนต์ บินขึ้นไปในอากาศ โดยมีเจ้าหน้าที่ทางภาคพื้นดินคอยควบคุมอยู่นั่นเอง จากนั้น Drone Switchblade ก็จะทำหน้าที่ในการค้นหาเป้าหมาย ก่อนที่จะมุ่งตรงไปหาเป้าหมาย และทำการพุ่งเข้าใส่เป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือกลุ่มคน หรือเป้าหมายที่เป็นยานยนต์หุ้มเกราะหรือรถถังของศัตรูด้วยความแม่นยำนั่นเอง ซึ่งสำหรับความสามารถของ Drone สังหาร Switchblade ไม่ว่าจะเป็นขนาดที่เล็กของมัน รวมทั้งยังสามารถปล่อยจากฐานยิงได้ง่าย และมีความแม่นยำสูง รวมทั้งยังมีความสามารถในการยกเลิกคำสั่งในการยิงก่อนถึงเป้าหมายภายในเสี้ยววินาทีได้ จึงทำให้ Drone Switchblade นั้นเหมาะสมสำหรับในการเป็นมัจจุราชในการทำลายเป้าหมายที่เป็นทั้งผู้คน กลุ่มคน หรือเป้าหมายที่เป็นกระทั่งแม้แต่รถถัง หรือยานยนต์หุ้มเกราะของศัตรูนั่นเอง นอกจากนี้ Drone สังหาร Switchblade ยังมีความสามารถในการทำลายเป้าหมายที่เป็นอากาศยาน ที่เป็นทั้งเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ ที่บินอยู่ในเพดานบินต่ำได้ จึงทำให้ Drone Switchblade นั้นมีความสามารถในการทำลายเป้าหมายที่อยู่ในอากาศ และสามารถควบคุมท้องฟ้าได้นั่นเองครับ ซึ่งถ้าหาก Drone สังหารอย่าง Switchblade ถูกนำมาใช้งานในระหว่างสงครามรัสเซียและยูเครน มันจะสร้างความปั่นป่วนและความสูญเสียให้แก่กองทัพรัสเซียได้อย่างแน่นอน เพราะ Drone สังหาร Switchblade จัดได้ว่าเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพและมีความคุ้มค่าเป็นอย่างมาก โดยราคาค่าตัวของ Drone สังหาร Switchblade หนึ่งตัว จะมีราคาอยู่ที่ หกพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาทไทยนั่นเอง ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับผลที่มันทำได้ นั่นคือการทำลายรถถังหนึ่งคันนั่นเอง ซึ่งมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาทได้นั่นเอง ทำให้เชื่อว่าเมื่อสงครามรัสเซียและยูเครนจบลง บรรดาประเทศต่างๆที่ต้องการเสริมศักยภาพในการป้องกันประเทศ จะต้องแห่มาซื้อระบบการบินไร้คนขับเชิงยุทธวิธี อย่าง Switchblade สามร้อย และ Switchblade หกร้อย เพื่อยกระดับในการป้องกันประเทศอย่างแน่นอนนั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลจำเพาะของ Drone สังหาร Switchblade สามร้อย และ Drone สังหาร Switchblade หกร้อย ในส่วนข้อมูลจำเพาะของ Drone สังหาร Switchblade สามร้อย มีน้ำหนักอยู่ทั้งหมด สองจุดห้า กิโลกรัม มีความยาวอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร มีระยะเวลาการบินอยู่ที่ สิบห้า นาที สามารถบินได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ สิบ กิโลเมตร และในส่วนข้อมูลจำเพาะของ Drone สังหาร Switchblade หกร้อย มีน้ำหนักอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่จุดเจ็ด กิโลกรัม มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร มีระยะเวลาการบินสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ นาที และมีระยะการบินได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตร นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือในส่วนข้อมูลจำเพาะของ Drone สังหาร Switchblade สามร้อย และ Drone สังหาร Switchblade หกร้อย นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Drone สังหาร Switchblade สามร้อย และ Drone สังหาร Switchblade หกร้อย ซึ่งเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายที่เป็นผู้คน กลุ่มคน หรือแม้กระทั่งเป้าหมายที่เป็นทั้งรถถังและยานเกราะของศัตรูนั่นเอง จึงจัดได้ว่าอาวุธของ Switchblade นั้นเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายอย่างแม่นยำนั่นเองครับ และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ทางผู้จัดทำไม่ได้มีเจตนาในการสร้างความแบ่งแยก ระหว่างผู้ที่ทำการสนับสนุนฝ่ายรัสเซีย และผู้ที่ทำการสนับสนุนฝ่ายยูเครน ผู้จัดทำได้ทำข้อมูลนี้ด้วยความเป็นกลาง และขออภัยทุกคำที่มีการกล่าวไปถึงฝ่ายรัสเซียและฝ่ายยูเครน ทางผู้จัดทำมีเจตนาในการทำข้อมูล เพื่อต้องการกระจายข่าวสารและสร้างความรู้ให้แก่ผู้ชมทุกท่านนั่นเองครับ ดังนั้นแล้วคำพูดใดที่ผู้จัดทำได้พูดออกไป และเป็นการดูหมิ่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ผู้จัดทำขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ รวมทั้งถ้าท่านผู้ชมดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe บริเวณด้านขวาล่างของมุมจอ เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่ผู้จัดทำทำคลิปวิดีโอแบบนี้ออกมาอีกนั่นเองครับ รวมทั้งถ้าคลิปวิดีโอนี้ทำให้ท่านผู้ชมชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์และกดปุ่มส่งแชร์ต่อ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้แก่ท่านผู้ชมท่านอื่นนั่นเองครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วสำหรับช่องของ Captain O Story ตัวผม Captain O Story ขอตัวลาไปก่อนนั่นเอง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้โชคดีครับ